โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมแว่วเสียงเรไรบทปีศาจลักซ่อนนะฮะ ตอนที่แล้วเนื้อเรื่องหลักเราก็จบลงไปแล้วนะฮะ วันนี้เราจะมาดูเนื้อเรื่องเสริมกันแล้วกันเนาะ จริงๆก็ไม่เรียกว่าเนื้อเรื่องหรอกมั้งนะ เรียกว่าของแถมมากกว่า โอเค เราจะมาดูตรงนี้กันนะฮะ All Cast Review Session นะฮะ แปลไทยแบบเข้าใจง่ายๆก็คือ Meeting หลังปิดกองถ่ายนะฮะ โอเค ไปดูกันเลยแล้วกันเนาะขอบคุณที่ซื้อเกมแว่วเสียงเรไรบทปีศาจลักซ่อนมาเล่นนะคะ เป็น visual novel จัดทำโดย ศูนย์เจ็ด Expansion เป็นยังไงบ้างคะ สนุกหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าคุณสนุกกับมันสักนิดเนี่ย ฉันจะมีความสุขมากเลยนะคะ กระทั่งสักนิดนึงเนี่ย ฉันว่ามันก็แปลกแล้วนะ ตอนจบที่มันจบแบบ dark ขนาดนั้นน่ะ มันทำให้ฉันโมโหมากเลยนะคะ ใช่ มันทำให้พวกเราโมโหมากเลยล่ะ เท่าที่ฉันเข้าใจเนี่ย บทปีศาจลักซ่อนเนี่ย เป็นเหมือนกับบทนำของเนื้อเรื่องที่เหลือนะคะ อะไรกัน บทนำที่ไหนเขาจบแบบ dark แบบนี้นะฮะ อ่า แต่ว่าเรื่องแบบนี้มันก็มีอยู่เหมือนกันไม่ใช่เหรอ ที่ว่าผู้เล่นก็พยายามจะดำดิ่งเข้าไปเนื้อเรื่องแบบแทบตาย พยายามจะหลีกเลี่ยง bad end นะนะ เรื่องเกมแบบเนี้ยมันก็มีอยู่เยอะไม่ใช่เหรอยุคเนี้ย แต่ว่านี่แค่ตอนแรกเองนะคะ ฉันก็ตั้งตารอเหมือนกันว่าตอนต่อไปจะเป็นยังไงกันนะ แล้วตอนต่อไปจะเป็นยังไงเหรอ เรนะเธอรู้หรือเปล่า ค่ะ เขาบอกว่าตอนต่อไปเนี่ยเขาจะแนะนำอีกด้านหนึ่งของเนื้อเรื่องให้เราได้รู้นะคะ ยังไงอ่ะไม่ค่อยเข้าใจเลย หมายถึงยังไงเหรอ ในตอนเนี้ยในตอนปีศาจลักซ่อนเนี่ย พวกเขาแนะนำให้พวกเราได้รู้จักกับเหตุการณ์ปริศนาการตายอย่างต่อเนื่องที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านฮิเนมิซาวะหลายๆปีที่ผ่านมาใช่ไหมคะ แต่ว่าตอนต่อไปเนี่ยเขาจะแนะนำให้พวกเราได้รู้จักเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของฮิเนมิซาวะมากขึ้นนะคะ อืม นี่ขนาดแค่มีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นต่อเนื่องเนี่ย ฉันก็งงจะแย่แล้วนะเนี่ย แล้วสรุปแล้วท่านโอยาคำสาปท่านโอยาชิโร่เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ล่ะ จริงๆแล้ว เออเอางี้ดีกว่า ท่านโอยาชิโร่คืออะไรกันแน่เนี่ย ในภาคนี้เขาก็อธิบายไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่เนาะ อืม ฉันเองก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกันนะคะ แต่ฉันเองก็รู้สึกสังหรณ์ไม่ดียังไงชอบกล เอ่อ มันก็รู้สึกเหมือนกับว่า ฉันก็รู้สึกเหมือนกับว่าตอนต่อไปเนี่ย มันก็คงจะเป็นเรื่องราวของใครสักคนที่ถูกสาปอีกแล้วมั้งคะ เรื่องมันก็คงจะหลอนๆแบบนั้นอีก ฮ่า ไอเคจังเนี่ยนะดวงซวยเหลือเกิน คราวนี้หมอนั่นมันจะโดนสาปแบบไหนแล้วนะ ยังไงก็ตามนะคะ ฉันเองก็ตั้งตารอเหมือนกันนะคะ ว่าเรื่องราวในตอนต่อไปจะเป็นยังไงนะ อ่าโทษทีที่มาช้านะทุกคนขอโทษด้วย โย่สวัสดีทุกคนเหนื่อยหน่อยนะ เช่นกันค่ะอ้าวแล้วเคจังล่ะคะ อ๋อเคจิคุงน่ะเหรอเขาออกไปอ่านบทเขาหนีออกไปอ่านบทแล้วล่ะสำหรับตอนต่อไปน่ะนะ กลายเป็นตัวละครเอกก็แบบนี้แหละนะบทมันเยอะเลยต้องจำเยอะ ฮะ แย่จังเลยเนาะ อย่างน้อยแวะมาทักทายกันหน่อยก็ดีอ่ะ คงเพราะว่าไม่มีคนวาดรูปตัวละครให้คุณเคจินะคะเขาเลยมาไม่ได้เดี๋ยวเขาจะอยากมาก็เถอะ แหมริคุณริกะสิ่งที่คุณพูดนะมันเป็นปัญหาส่วนตัวนะครับ <laughs> ก็จริงของเขาเนาะเพราะว่าจนปูนเนี้ยถ้าเกิดว่าไม่ได้ดูเมะไม่ได้อ่านมังเนี่ยเราจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหน้าตาเคจิเป็นไงนะเออ ยังไงก็ตามนะครับ เรื่องราวในตอนนี้ก็เหมือนจะเป็นปัญหาใหญ่ สำหรับพวกเราเหมือนกันนะครับเนี่ยโดยเฉพาะกับเคจิคุงกับเรนะจังเนี่ย ปัญหาแล้วคะนั่นน่ะเป็นเจ้าแม่แห่งแบดเอ็นเลยนะคะ ฉันเองก็สงสัยเหมือนกันนะคะว่าอะไรคือสิ่งที่ทำร้ายเคจิคุงเนี่ย ทฤษฎีของฉันก็คือมันน่าจะเป็นฝีมือของใครสักคนนะนะที่จัดฉากให้เหมือนกับเป็นคำสาปนะนะ แต่ว่าสุดท้ายตอนที่เคจิเขาโทรศัพท์นั่น ใช่ ฉันเองก็คิดว่าไอ้ฉากที่เขาโทรศัพท์นั่นมันแปลกดีเหมือนกันนะณตอนนั้นเนี่ยเคจังน่าจะรู้ตัวแล้วนี่ว่าคนร้ายเป็นมนุษย์น่ะ นั่นก็เป็นการโทรศัพท์ที่แปลกดีจริงๆนะคะ มันรู้สึกเหมือนกับว่าเขาน่ะกำลังถูกผีหรืออะไรสักอย่างไล่ตามอยู่เลยนะคะ เออจากฉากโทรศัพท์นั่นน่ะมันทำให้ฉันเริ่มคิดเลยนะคะว่ามันอาจจะเป็นฝีมือของคำสาปน่ะ โอเคไหนๆเราก็มาถึงกันที่นี่กันทุกคนแล้วทำไมเราไม่มา แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันหน่อยละกันนะทฤษฎีของแต่ละคน เริ่มจากคุณโซโนซากิก่อนเลยก็แล้วกัน ฉันเชื่ออย่างเต็มอกเลยนะคะว่ามันต้องเป็นฝีมือของผู้คนแน่ๆฉันคิดว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่คนจัดฉากขึ้นมานั่นแหละเขาอาจจะพยายามลอกเลียนแบบตำนานเก่าแก่ของหมู่บ้านฮิเนมิซาวะนั่นแหละค่ะ นั่นสินะคะ การที่ทุกๆปีจะมี ทุกๆปีในวันงานเทศกาลเนี่ยการที่จะมีคนตายอย่างปริศนาทุกปีต่อเนื่องกันเนี่ยมันก็ดูน่าสงสัยนะคะว่ามันจะเป็นเรื่องบังเอิญหรือเปล่า ไอการตายอย่างปริศนาอย่างต่อเนื่องนั่นแหละนะคือสิ่งที่ใครบางคนเขาพยายามทำเพื่อที่จะเลียนแบบเรื่องเล่าในตำนานของหมู่บ้านน่ะนะชัวร์ฉันฟันธง ฉันคิดว่ามันเป็นฝีมือคำสาปนะคะ ลองดูฉากที่คุณเคจิเขาอาละวาดในหน้าบ้านเขาดูสิแล้วก็ฉากสุดท้ายตอนที่เขาโทรศัพท์นั้นด้วยนะคะ ฉันไม่คิดว่าฉันจะสรุปได้เลยนะคะว่าเป็นฝีมือของมนุษย์เนี่ย พอเธอพูดแบบนั้นแล้ว ฉันก็รู้สึกเหมือนกันนะคะว่าฉากพวกนั้นเนี่ย ไม่ว่าใครก็ตามที่ได้เห็นเนี่ยคงไม่คิดว่ามันเป็นฝีมือของมนุษย์หรอกค่ะ อืมมันก็ใช่อะนะแต่ว่ากระทั่งอย่างนั้นเนี่ยฉันก็ยังคิดว่ามันเป็นฝีมือมนุษย์อยู่ดีนะ ไอฉากสุดท้ายนั่นน่ะแล้วก็ฉากตรงหน้าทางเข้าบ้านของเคจิคุงเนี่ยฉันคิดว่านั่นน่ะอาจจะเป็นฉากที่คนสร้างเกมก็ทำมาหลอกเราก็ได้นะจริงๆแล้วมันอาจจะเกิดมาจากความเครียด ทำไมคุณต้องใช้ศัพท์ยากๆด้วยคะฉันไม่ค่อยเข้าใจเลยว่าคุณต้องการจะสื่อว่าอะไร ว่าง่ายๆก็คือเคจิเนี่ยกลัวมากจนหลอนไปเองนั่นแหละค่ะคิดเองไปหมด ถ้าอย่างนั้นแล้วถ้าอย่างนั้นแล้วไอ้ฉากนั่นล่ะคะหมายความว่าไงอ่ะ สิ่งที่ตัวตนลึกลับที่อยู่ข้างหลังคุณเคจิมันคืออะไรล่ะคะถ้างั้น อ่าอันนั้นน่ะเหรอเอาไว้สับขาหลอกผู้เล่นไงไว้สับขาหลอก มีจังหมายความว่าไงเนี่ยที่ว่าสับขาหลอกเนี่ย ก็เหมือนที่ตะลุงโทมิทาเกะพูดนั่นแหละนะ ฉากนั่นน่ะมันน่าจะเกิดมาจากการที่เคจังน่ะเครียดมากเกินไปแล้วก็หลอนไปเองอะนะเพราะว่าเขาน่ะอยู่ในสภาพจนแต้มมาสุดๆนั่นแหละนะ ถ้าจะอธิบายให้ขยายความมากขึ้นก็คือมันเป็นแผนที่ เขาวางไว้หลอกผู้เล่นน่ะนะให้ผู้เล่นคิดว่ามันเป็นคำสาป นั่นแหละเขาถึงเรียกว่าสับขาหลอกไง แล้วแต่พอคุณมิโองพูดแบบนั้นแล้วมันก็แบบแบบว่า <laughs> ก็อันนั้นก็พอจะเป็นไปได้แล้วนะแบบที่ว่านั่นน่ะ ถ้าอย่างนั้นแล้วทฤษฎีที่คุณโออิชิเขาพูดในเนื้อเรื่องเนี่ยที่บอกว่าทั้งหมดเนี่ยมันเป็นความร่วมมือของชาวบ้านทุกคนเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าคะ เอ่อเจ้าของทฤษฎีว่าไงบ้างคะ ฉันเหรออ่าฮะฮะ เอ่อ มันก็ทำให้เราคิดอย่างนั้นจริงๆใช่ไหมล่ะ ฮะ ผมนึกว่าคุณโออิชิจะเข้าข้างฝ่ายที่ว่าคนร้ายเป็นมนุษย์ซะอีกนะครับเนี่ย ตลอดทั้งเนื้อเรื่องนะฉันก็พูดอยู่แหละนะว่ามันน่าจะเป็นฝีมือของมนุษย์นะนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นฝีมือของมนุษย์จริงๆเนี่ยมันก็มีจุดที่ไม่ make sense อยู่เยอะเลยนะ เช่นอะไรเหรอคะ เออขอเราฟังความเห็นของคุณนักสืบโออิชิเลยค่ะทฤษฎีของคุณว่ายังไงคะ ก่อนอื่นเลยนะถ้าเกิดว่ามนุษย์จะเป็นคนร้ายเนี่ยมันจะต้องมี แรงจูงใจในการฆ่าเออ ในการที่ว่าง่ายๆก็คือใครสักคนจะต้องได้รับประโยชน์นะจากการฆ่า สิ่งที่คุณจะสื่อก็คือถ้าเกิดว่าเป็นฝีมือของมนุษย์เนี่ยมันจะต้องมีใครสักคนได้รับผลประโยชน์บางอย่างจากการทำให้มีการตายอย่างปริศนาต่อเนื่องกันทุกปีอย่างนี้เหรอคะ อ่าประมาณนั้นแหละนะ ฉันรู้สึกว่าการที่ มันคงมีใครสักคนได้ประโยชน์อยู่แหละการที่ผู้คนที่เกี่ยวข้องกับไซต์สร้างเขื่อนตายไปอะนะแต่ว่าไอเหยื่อปีต่อๆมาเนี่ยสิมันดูไม่เกี่ยวเลยเนาะ ก่อนอื่นเลยนะแล้วใครจะได้ประโยชน์จากการฆ่าเคจิคุงเนี่ย อย่างนี้นี่เองถ้าคุณพูดแบบนั้นแล้วไอตอนคดีที่ผมตายเนี่ยมันยิ่งดูไม่ make sense เข้าไปใหญ่เลยใช่ไหมครับว่าเขาจะได้อะไรที่ฆ่าผมเนี่ย ฉันหมายถึงว่าก็จริงนะคะก็ไม่มีใครขโมยเงินคุณไปเลยสักแดงเดียว คงไม่มีทางที่จะเป็นฝีมือมนุษย์หรอกค่ะถ้างั้น แต่ว่าทุกอย่างมันก็อาจจะไม่ได้มีแค่นั้นก็ได้ใช่ไหมอะ อย่างที่มี่จังบอกนั่นแหละ มันน่าจะมีเหตุผลบางอย่างที่ทำให้พวกเขาเนี่ยต้องพยายามลอกเลียนแบบตำนานของหมู่บ้านเราก็เป็นไปได้นะ ใช่ใช่ นี่เนี่ยมันไม่ใช่การฆาตกรรมที่เราจะคิดว่ามีแรงจูงใจแบบธรรมดาได้หรอกนะ มันทำให้ฉันมันทำให้ฉันคิดว่านี่เนี่ยมันน่าจะเป็นการฆ่าเพื่อทำแบบพิธีกรรมอะไรบางอย่างอะนะเพื่อที่จะเลียนแบบพิธีกรรมนองเลือดเพื่อสานต่อประวัติศาสตร์นองเลือดในหมู่บ้านของเราอะนะ งั้นฉันขอถามหน่อยแล้วกันนะคะแล้วใครจะได้ประโยชน์ล่ะคะจากการลอกเลียนแบบที่ว่านั่นน่ะ มันอาจจะไม่ใช่ผลประโยชน์แบบทั่วๆไปก็ได้นะมันอาจจะเป็นเหตุผลทางจิตวิทยาก็ได้ ฉันคิดว่าบางทีเนี่ยจะเป็นการกระทำแบบเพื่อการแก้แค้นก็ได้นะ อะไรแบบพื้นๆแบบนั้นแหละ ชะตากรรมมันอาจจะหลอกเราไม่ได้ก็ได้นะคราวนี้ อย่างนี้นี่เอง แบบว่าสมาชิกของครอบครัวสักครอบครัวหนึ่งที่ถูกกดขี่เนี่ยเขาก็เลยหาโอกาสที่จะล้างแค้นให้บรรพบุรุษตัวเองประมาณนี้เหรอ อืมแต่ฉันไม่ชอบที่มันเป็นอย่างนั้นเลยนะถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ย ถ้าอย่างนั้นแล้วมันยังเป็นยังไงล่ะคะ เอ่อคงไม่ใช่ว่าคุณน่ะเชื่อไปทางด้านคำสาปหรอกนะคะคุณโออิชิ ใช่ใช่ เอ่อขนาดคุณนักสืบเขายังพูดอย่างนั้นเลยนะตกลงตามนี้แล้วกันนะมันต้องเป็นฝีมือคำสาปแน่ๆเลย ถ้าเกิดว่าเป็นอย่างที่คุณมาเอบาดะเขาพูดตลอดในเนื้อเรื่องเนี่ย มันจะเป็นกรณีที่ว่าท่านโอยาชิโร่น่ะสิงร่างคุณเรน่ากับคุณโซโนซากิแล้วก็กระทำการเหตุชั่วร้ายดังกล่าวนั่นน่ะนะ แต่ฉันว่าแบบนั้นน่าจะ make sense กับหลักฐานที่สุดนะนะ ถึงแม้ว่าฉันจะไม่ค่อยชอบมันเท่าไหร่ก็ตาม อืมจริงๆแล้วฉันเองก็คิดแบบเดียวกับคุณโออิชินะคะ ฉันคิดว่า มันไม่มีคำอธิบายแบบไหนเลยที่จะอธิบายได้ว่า เรนะกับมี่จังที่ปกติแล้วเป็นคนใจดีเนี่ยอยู่ๆจะทำตัวแปลกๆแบบนั้นน่ะ เกี่ยวกับเรื่องนั้นน่ะนะ พอเจ้าตัวอย่างฉันพูดเองมันอาจจะรู้สึกแปลกๆนิดนึงอะนะแต่ฉันคิดว่าเป็นฝีมือมิองตัวจริงนั่นแหละไม่ผิดแน่ ฉันไม่เข้าใจที่มี่พูดเลยค่ะอธิบายหน่อยได้ไหมคะ อ๋อโทษทีโทษทีว่าง่ายๆก็คือ ฉันคิดว่าเรื่องนี้มันอาจจะโหดร้ายกว่าที่เราคิดน่ะนะ เออเดี๋ยวก่อนนะมี่จังอย่าบอกนะว่า ถ้าหากว่าเราดูจากหลักฐานในตอนจบของเรื่องอะนะมันก็ดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้นแหละ ฉันเองก็สงสัยเรื่องนั้นเหมือนกันนะนะ ว่าง่ายๆก็คือคุณเรน่ากับคุณโซโนซากิเนี่ยพวกเขาทั้งสองคนน่ะมีอีกบุคลิกหนึ่งซ่อนอยู่ตั้งแต่แรกแล้วและพวกเขาเนี่ยหลอกลวงคุณมาเอบาระมาตั้งแต่ต้น ประมาณนี้ใช่ไหม ฉันไม่ชอบแบบนั้นเลยนะคะ โอแงร้องไห้ ทั้งหมดมันต้องเป็นความผิดของคำสาปสิคะคุณเรนะกับคุณมิองแล้วก็ทุกคนน่ะทุกคนเป็นคนใจดีนะคะทุกคนเป็นคนดีนี่นา ฉันฉันเองก็เชื่ออย่างนั้นเหมือนกันนะคะ ฉันคิดว่าอาเรนะกับมิองจังเนี่ยพวกเขาเป็นคนดีนะคะ ดีออกมาจากแก่นแท้ในหัวใจเลยค่ะ ฉันคิดว่าในเนื้อเรื่องนั้นน่ะ พวกเขาจะต้องถูกอะไรบางอย่างเข้าสิงแน่ๆเลยค่ะ ถึงทำอะไรแบบนั้นลงไป สรุปแล้วก็คือเรนะคิดว่าเป็นคำสาปใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นฉันขอถามของทุกฉันขอถามความเห็นทุกคนที่คิดว่ามันเป็นคำสาปก็แล้วกันนะ มันต้องมีเหตุผลใช่ไหมล่ะที่จะถูกสาปนะถูกไหม ฉันไม่คิดว่ามันมีอะไรที่จะใช้อธิบายได้หรอกนะ พอมีใครอธิบายได้ไหม คำสาปก็คือคำสาปสิคะตรรกะทั่วไปของมนุษย์มันจะใช้ได้ยังไงกัน อ่าฮะซาโตโกะจัง แต่ว่านะ พวกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเนี่ย จริงๆแล้วมันก็เกิดมาจากจินตนาการของมนุษย์เราเนี่ยแหละ นั่นแหละคือเหตุผลที่ว่าทำไมวิธีการคิดของพวกเขาเนี่ยมนุษย์ถึงสามารถเข้าใจได้นะ ลองดูพวกตำนานเทพกรีกดูสิ พวกเขาก็ร้องไห้ โมโห อิจฉา ว่าง่ายๆนะ พวกเขาก็เหมือนกับมนุษย์ธรรมดานั่นแหละ แล้ว คิดว่า พวกคุณจะคิด เออถ้างั้นแล้ว คุณคิดว่าท่านโอยาชิโร่น่ะเขาสาปแช่งผู้คนโดยที่เขาได้รับผลประโยชน์อะไรอย่างนั้นเหรอคะ อืม อันนั้นก็อาจจะแปลกนิดนึงอะนะ แต่ก็มันก็คงเป็นไปได้อยู่นะนะ นั่นแหละ ผู้คนเขาถึงพูดกันว่า ยิ่งมีอำนาจในมือมากก็ยิ่งคุมพลังไม่อยู่แล้วมั้งนะ ฮ่าฮ่าที่พูดมาก็พอจะเป็นไปได้อยู่แล้วนะ ว่าง่ายๆก็คือมันไม่สำคัญหรอกค่ะ ว่าจะเป็นฝีมือท่านโอยาชิโร่หรือมนุษย์ แต่มันจะต้องมีเหตุผลบางอย่าง แต่ว่านาริกะ แล้วถ้าเกิดว่าเหตุผลนั้นเป็นสิ่งที่ไม่แน่ชัดล่ะ ฉันไม่รู้อ่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าใช่แล้วใช่ละ นี่หนายังแค่บทนำนะคะ ยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่ยังไม่ถูกเปิดเผย นั่นสินะ ตอนนี้เราก็คงยังตั้งทฤษฎีอะไรได้ไม่ได้มากมายเท่าไหร่หรอก ไม่ได้ไม่ได้ ฉันยังไม่รู้สึกสาแก่ใจนะจนกว่าเราจะตกลงกันให้เรียบร้อยก่อน โห คุณมิองดูเราจริงจังกับเรื่องนี้ผิดปกตินะคะเนี่ย ฮ่าฮ่าฮ่า ก็นะ เราก็ต้องใช้ข้อมูลที่เรารู้อยู่ตอนนี้ให้เต็มที่ก่อนสิ มันก็ดูน่าสนใจดีไม่ใช่เหรอ เหมือนกับกิจกรรมชมรมของพวกเรานั่นแหละ อ๋อ ใช่ใช่ ถ้าพอพูดแบบนี้แล้วมันก็ดูน่าสนใจจริงๆนั่นแหละนะ โอเค ถ้างั้นฉันจะสรุปอีกทีกันแล้วกันนะ โอเค ฉันคิดว่ามันเป็นผลงานของคำสาปนะนะ คุณโทมิโทมิทาเกะคุงก็คิดว่าเป็นฝีมือของมนุษย์ใช่ไหม ครับ ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นฝีมือมนุษย์นะครับ ฉันเห็นด้วยนะคะ ที่ว่าน่าจะเป็นฝีมือมนุษย์น่ะ ฉันเองก็ไม่ค่อยชอบสิ่งเหนือธรรมชาติอย่างคำสาปเท่าไหร่หรอก แต่ว่าคดีเนี้ยมันดูไม่มีความเกี่ยวข้องกับคำสาปเลยนะคะ ความเชื่อมโยงมันดูอ่อนมาก โอเคงั้นก็มีสองคนที่ เลือกที่จะคิดว่า มนุษย์เป็นคนทำใช่ไหม ส่วนคุณเรนะเนี่ยอยู่ข้างคำสาปใช่ไหมครับ ใช่ค่ะเออซาโตโกะจังกับฉันน่ะเชื่อว่ามันเป็นฝีมือของคำสาปนะคะใช่ไหม ใช่ใช่ฉันคิดว่ามันต้องเป็นคำสาปแน่ๆเลยค่ะ คนที่บอกว่าคุณเรนะกับคุณมิองเนี่ยเป็นคนชั่วตั้งแต่เริ่มเนี่ยพวกเขาน่ะสมควรถูกสาปมากเลยนะคะ เออ จริงๆฉันก็ไม่อยากฉันก็ไม่ได้อยากจะเชื่อเท่าไหร่หรอกนะว่าตัวฉันเองจะมีนิสัยที่บิดเบี้ยวขนาดนั้นน่ะ แต่ว่าเวลาทำกิจกรรมชมรมเนี่ยฉันก็ต้องเยือกเย็นเข้าไว้น่ะนะถ้าฉันเลือกตามใจชอบเนี่ยฉันอาจจะต้องเสียใจกับการเลือกของฉันน่ะนะ โอเคถ้าอย่างนั้นแล้ว มันก็ไม่สำคัญว่าเราจะเลือกด้านไหนนี่ใช่ไหม เออแล้วริกาจังเธอยังไม่พูดอะไรเลยนะเธอมีความเห็นว่ายังไงเหรอ ฉันไม่คิดว่าท่านโอยาชิโร่จะเป็นพระเจ้าที่นิสัยไม่ดีหรอกนะคะ อืมเป็นความคิดที่น่าสนใจนะ ฉันเองฉันเองก็ไม่อยากจะนับถือบูชาพระเจ้านิสัยไม่ดีหรอกนะคะที่สาปแช่งผู้คนไปทั่วเนี่ย ฉันน่ะชอบพระเจ้าที่ใจดีมากกว่าพระเจ้าที่สาปแช่งคนอื่นนะคะ อืมใช่ใช่สมแล้วล่ะนะริกาจังเธอน่ะเป็นมิโกะนี่นะ ใช่ใช่เป็นความเห็นที่ดีเป็นความเห็นที่ดีมาก แล้วไงล่ะ ถ้าเกิดว่าริกาจังไม่เชื่อว่าเป็นฝีมือท่านโอยาชิโร่มันก็หมายความว่าเธอน่ะเลือกข้างว่าคนร้ายเป็นมนุษย์ใช่ไหม เอาตามนั้นแล้วกันนะคะ โอเคถ้าอย่างนั้นแล้วงั้นก็หมายความว่าตอนนี้คะแนนโหวตเท่ากันพอดีเลยอย่างนั้นเหรอเนี่ย พวกเราครึ่งนึงก็เชื่อว่าเป็นคำสาปและอีกครึ่งก็เชื่อว่าเป็นฝีมือคนใช่ไหม เออเรน่าจังงั้นฉันขอถามหน่อยนะ เอ่อพวกผู้เล่นเกมที่เขาได้เล่นเกมตอนช่วงเบต้านะเขาคิดว่าไงเหรอ อืมก็ ผู้เล่นส่วนมากเนี่ยเขาเชื่อว่าเป็นฝีมือมนุษย์นะคะ ฮ่าฮ่าเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ เนี่ยเห็นไหมเพื่อนพ้องผู้มากประสบการณ์ของพวกเราเนี่ยเขาใจเย็นแล้วก็มีสติแล้วเขาก็ช่างสังเกตเห็นไหมเขาถึงเชื่อว่าเป็นมนุษย์เนี่ย แต่ว่านะคะ ตัวเกมตัวเกมที่เป็นเวอร์ชันเบต้าเนี่ยเนื้อเรื่องแค่ครึ่งเดียวเองนะคะ ใช่แล้วล่ะ ถึงแม้ว่าผู้คนจะได้เล่นตอนช่วงเบต้าไปเนี่ยเขาอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้นะคะถ้าเขาเล่นจนจบแล้วเนี่ย ถ้างั้นเอาไงดีอ่ะมันก็หมายความว่าความเห็นของพวกเราก็ยังเท่ากันอยู่อะดีเงี้ยไม่สนุกเลยอะถ้าตกลงกันไม่ได้ เราคงจะต้องทำให้ คนแสดงความคิดเห็นเป็นเลขคี่แหละนะว่าง่ายๆก็คือเราต้องไปถามความเห็นของใครสักคนอีกคนนึง อ๋อจังหวะเหมาะเจาะเลยไหนๆแล้วเราไม่โทรหาเคอิจิคุงเลยล่ะคะ โทรหาเขากันดีกว่า อืมนั่นสินะคะความเห็นของคนที่ตกเป็นเหยื่อเนี่ยน่าจะมีค่าที่สุด โอเคตกลงตามนี้งั้นเราก็โทรหาเคอิจิกันเลยก็แล้วกันนะคะ เออฮัลโหลเคอิจิคุงนี่เรนะเองนะเธอยุ่งอยู่หรือเปล่า อ่าฉันยุ่งมากเลยล่ะนะ ทีแรกฉันก็อุตส่าห์นึกว่า แสดงจบแล้วเนี่ยฉันจะว่างสักทีนะพอจบตอนแล้วเนี่ยแต่ว่าฉันต้องมานั่งจำบทตอนต่อไปอีกแล้วเหรอเนี่ย เออเคจังเป็นไงมั่งอะวันนั้นมันยุ่งอยู่เหรอ อ่าเคจิคุงเขากำลังโวยวายอยู่นะนะนี่ฉันได้ยินเสียงเธอนะยายเรนะ ดีนะเนี่ยพวกเธอเนี่ยมีโอกาสได้ไปปาร์ตี้ฉลอง meeting หลังเลิกงานเนี่ย ฉันอยากจะไปมั่งจัง คุณเคเคจิจะมาก็ได้นะคะถ้ามีคนวาดตัวละครให้เนี่ยแต่ก็ตอนนี้ก็ยังไม่มีใช่ไหมล่ะ เออริกะนั่นมันความลับนะจูจู เออขอโทษด้วยขอโทษด้วยนะเคจิคุง ยังไงก็ตามนะเนื้อเรื่องในตอนนี้เคจิคุงเธอเธอตายใช่ไหมอ่ะ เรากำลังเถียงกันอยู่นะนะว่าคนร้ายน่าจะเป็นใครเนี่ย ว่าง่ายๆก็คือเรากำลังเถียงกันอยู่ว่าคนร้ายน่ะเป็นผู้คนเป็นมนุษย์หรือว่าเป็นคำสาปของท่านโอยาชิโร่ที่ฆ่านายตายนั่นแหละนะ เออฉันขอโทษจริงๆนะทั้งๆที่เธอกำลังยุ่งอยู่กับการจำบทตอนต่อไปอยู่แท้ๆเคอิจิคุงเธอคิดว่ายังไงเหรอ อันนั้นมันก็แน่นอนอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ยังไงล่ะ มันก็ทั้งสองอย่างเลยไม่ใช่หรือไงอ่ะ ฉันน่ะโดนคนน่าสงสัยตามล่าแถมยังโดนสิ่งประหลาดอย่างท่านโอยาชิโร่มาสาปอีกอะ ทั้งมนุษย์ทั้งคำสาปนั่นแหละทุกคนน่ะรังแกฉัน <laughs> น่าสงสารจังเลยนะคะเนี่ยคราวหน้าฉันจะลูบหัวเคอิจิให้ก็แล้วกัน สุดท้ายแล้วความเห็นก็ยังเท่ากันเหรอเนี่ย เอาเป็นว่าจะลองคิดทบทวนดูอีกทีก็แล้วกันนะบางทีเราอาจจะพลาดอะไรไป โอเคค่ะถ้าอย่างนั้นก็ยังไงก็โปรดติดตามนะคะตอนต่อไปแว่วเสียงเรไรบทเทศกาลมรณะนะคะ โอเคนะฮะเนื้อเรื่องพิเศษก็จบลงตรงนี้นะฮะค่อนข้างจะ ทลายกำแพงที่สี่นิดนึงนะ <laughs> แอบตลกนิดนึงนะ แล้วผมชอบนะที่ทีมพัฒนาเกมเขาทำตรงนี้มามันตลกดีให้ตัวละครมานั่งเถียงเรื่องในเกมกันเองเนี่ย โอเคแต่ที่เขาพูดเมื่อกี้ก็เหมือนจะมีความคิดที่ถูกอยู่เหมือนกันนะ โอเคนะฮะสำหรับซีรีส์นี้ก็คงจบลงอย่างเป็นทางการตรงนี้นะฮะยังไงก็ตามขอบคุณที่ติดตามกันมาตลอดนะฮะถ้ามีแปลรั่วๆไปบ้างยังไงก็ขออภัยนะฮะโอเคยังไงก็ตามขอบคุณที่รับชมนะครับ